สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Highlander สี่ ประตูนะคะ ตัว Z นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะ ลูกค้ารับพรุ่งนี้ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย กระจังหน้าแบบนี้เลย อันนี้ในรุ่นของเกรด Z นะคะ จะมี daylight มีไฟตา แล้วก็ตัดหมอกอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ล้อก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ในรุ่นของเกรด Z ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้เลย ตัวนี้ลูกค้ารับพรุ่งนี้นะคะ ดูภายในกันหน่อยไหม อันนี้ภายในรถเลยค่ะ ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ให้เป็นเกรดเซรามิกนะคะ ข้างนอกจะดูดำๆหน่อย แต่ข้างในก็คือจะโล่งเลย นี่เลย ตัวมีจอมีอะไรเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยพร้อมเรียบร้อยเลย สามารถกด cruise control ได้ แล้วก็กดตัวเกี่ยวกับวิทยุได้นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับมือปกตินะคะ แล้วก็ส่วนเกียร์ก็จะเป็นหก speed นะคะ เข้าได้หก speed เลย นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามราคาได้ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน นะคะ เผื่อใครยังไม่มีเลขแทงหวยอะไรก็เอาเกตเอาเลขนี้ไปแทงได้นะคะ ลูกค้ารับรถพรุ่งนี้ค่ะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลย สนใจรุ่นไหนอยากให้รีวิวรุ่นไหน ทักมาสอบถามได้นะคะ จะพยายามรีวิวให้ทุกรุ่นนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย